ย้อนตำนาน ยี่สิบ ปี เมื่อตลาดหุ้นไทยตกลงไปลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรตามมาบ้าง เพื่อนๆหลายคนน่าจะพอรู้ว่าตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ไม่ใช่ปีที่สดใสเท่าไหร่ของตลาดหุ้นไทยเลย ทีแรกก็เหมือนจะดี ตลาดหุ้นพุ่งจาก หนึ่งพันหกร้อย ไปเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด แต่พอผ่านช่วงเดือนมกราคมก็โดนเทขายรัวๆๆๆทั้งจากนักลงทุนไทยและต่างชาติร่วงไปแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึง หก เดือน โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย แต่รู้ไหมครับการที่ตลาดหุ้นลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะ แล้วหลังจากการติดลบที่เราเรียกกันว่าวิกฤตนั้นมีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจอะไรตามมาบ้าง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับประธานเหมียวเลยอยากจะพาเพื่อนๆย้อนข้อมูลตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา จะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพในมุมมองที่แตกต่างกันมากยิ่งขึ้นครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสาม ไล่มาถึงปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดหุ้นไทยก็เคยเผชิญการติดลบหนักๆที่มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอยู่หลายครั้ง อ่ะ เจาะจงลงไปเลยก็คือ หก ครั้งด้วยกันครับ ลองคิดดูสิครับว่าเงินลงทุนที่เพื่อนๆซื้อเข้าไปนะครับ หนึ่งล้านบาทจะเหลือเพียงแค่ แปดแสน บาท หลายคนอาจถึงกับช็อกแล้วก็เบือนหน้าหนีจากตลาดหุ้นไปแล้ว แต่ช้าก่อนครับ ว่ากันว่าวิกฤตของคนกลุ่มหนึ่งก็คือโอกาสของคนอีกกลุ่มหนึ่ง เราก็เลยมาทำการทดลองด้วย Data ย้อนหลังนะครับ ที่ว่าถ้าเราเห็นตลาดหุ้นลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ แล้วเราเข้าซื้อในแต่ละครั้ง เราจะได้กำไรหรือขาดทุนมากแค่ไหนเมื่อผ่านไปหนึ่งปี แต่ย้ำก่อนนะครับว่านี่คือการทดลองซื้อหุ้นแบบเหมาทั้งตลาด ไม่ได้ซื้อแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะ จะไปใช้หลักการนี้กับการที่หุ้นตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าไปช้อนซื้อหุ้นตัวนั้นไม่ได้นะ เพราะตลาดหุ้นครับจะไม่มีทางตกลงไปเหลือศูนย์อย่างแน่นอน ในขณะที่หุ้นบางตัวล้มไปแล้วก็หายวับไปเลย ระวังให้ดีล่ะ ครั้งแรกเดือนพฤษภาคมปี สองพันสี่ หลังจากที่ตลาดหุ้นไทยซึมไปนานตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้ง ในช่วงปลายปี สองพันสาม ครับ ตลาดหุ้นก็วิ่งขึ้นหน้าตั้งจาก สามร้อยแปดสิบ ขึ้นไปเป็น เจ็ดร้อยหกสิบ เรียกว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึงครึ่งปี แต่พอมันขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ดึงดูดให้คนเข้ามาเก็งกำไร มีความเป็นฟองสบู่เล็กๆ จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคม ตลาดหุ้นก็ไหลลงมาลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ดัชนีตลาดหุ้นไทยตกมาเหลือเพียง หกร้อย จุดเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามครับ สภาพเศรษฐกิจไทยยังอยู่ในช่วงเดินหน้าได้ ถ้าใครเข้าซื้อแล้วขายทิ้งในอีกหนึ่งปีถัดมา ก็จะได้กำไรไปเหนาะๆ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นตลาดหุ้นไทยก็มีการร่วงตกลงไปลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาอีก ห้า ครั้ง ซึ่งประกอบไปด้วย ครั้งที่สองครับ เดือนธันวาคมปี สองพันหก ถ้าใครบังเอิญไปเข้าซื้อแล้วทนถือไปได้หนึ่งปี จะได้กำไรมากถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบนี้ ครั้งที่สามครับ เดือนกรกฎาคมปี สองพันแปด ครั้งนี้หนักสุดเกิดวิกฤตการเงินที่สหรัฐที่เราเรียกว่า Hamburger Crisis ตลาดหุ้นร่วงลงไปทั่วโลกและหุ้นไทยก็เช่นกัน ร่วงจาก แป ดเจ็ดสิบ มาเหลือไม่ถึง เจ็ดร้อย จุดในเดือนกรกฎาคม ถ้าใครเข้าไปซื้อที่ราคาลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับรองว่าคุณติดดอยแน่นอน เพราะตลาดหุ้นยังคงร่วงต่อไปไม่หยุดเลยครับ ร่วงไปถึง สามร้อยเก้าสิบ จุด ซึ่งจะทำให้ใครที่เข้าซื้อตอนนั้น ขาดทุนไปถึงลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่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 ต้องอย่าลืมว่าเรากำลังทำการทดสอบในระยะยาว ซึ่งก็พบว่า หนึ่ง ปีหลังจากที่เราเข้าซื้อครับ เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัว ตลาดหุ้นก็ฟื้นตัวตามมาด้วย ช่วงกลางปี สองพันเก้า ตลาดหุ้นไทยก็กลับมาที่หกร้อย จุดได้อีกครั้ง สรุปแล้วการเข้าซื้อครั้งนี้เราไม่ได้ขาดทุน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราลบไปแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วจริงๆ ถ้าใครทนถือต่อมาเรื่อยๆ ก็เห็นว่ามันเป็นกำไรในท้ายที่สุด เอาล่ะ มาที่ครั้งที่สี่กันครับ ช่วงวิกฤตน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครั้งนั้นตลาดหุ้นไทยไหลลงหนักอย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่ถ้าใครไปช้อนซื้อที่ราคาลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้กำไรจากการฟื้นตัวในปีถัดมามากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ครั้งที่ห้าครับเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ซึ่งสถานการณ์คล้ายกับครั้งแรกก็คือตลาดหุ้นเด้งขึ้นมาอย่างร้อนแรงครับ แต่เศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะฝั่งยุโรปและก็ฝั่งอเมริกามีการชะลอตัว พร้อมกับสถานการณ์การเมืองไทยที่เจอภาวะความวุ่นวายทางการเมือง ตลาดหุ้นไทยก็เลยได้รับผลกระทบติดลบมากกว่าลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง แต่เนื่องจากเศรษฐกิจยังเดินหน้าต่อไปได้ อีกหนึ่งปีถัดมาก็เลยสร้างกำไรให้เราได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาถึงครั้งล่าสุดตลาดหุ้นไทยลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งในช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ หรือที่ทุกคนน่าจำกันได้ว่าเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปทั่วโลก ตลาดหุ้นครั้งนี้ร่วงลงหนักมากจากความกลัวของทุกคนครับ แต่พอนักลงทุนคิดตระหนักขึ้นมาได้ว่า เอ สุดท้ายแล้ววิกฤตมันก็ต้องผ่านพ้นไปก็ทำให้ตลาดทั่วโลกกลับมาบวกขึ้นได้อย่างรวดเร็ว จริงๆ คือมันมีเรื่องของการปั๊มเงินออกมาเยอะด้วยอ่ะ เออ เช่นเดียวกับการเข้าช้อนซื้อที่ราคาลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา แล้วถือมาจนถึงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ ทำให้เราได้กำไรจากการที่ตลาดหุ้นตกครั้งนี้ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน สรุปแบบง่ายๆเลยนะครับ สมมุติเราเข้าซื้อหุ้นไทยทั้งตลาดหุ้นเมื่อเกิดวิกฤตแล้วทำให้ราคาหุ้นตกจากจุดสูงสุดไปลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา หก ครั้ง เราได้กำไร ห้า ครั้ง และขาดทุน หนึ่ง ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะมากถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กำไรแต่ละครั้งเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการทดสอบในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ช่วยตอกย้ำเราใน สอง เรื่องครับว่าการลงทุนระยะสั้นอาจจะผันผวน มีโอกาสติดลบ มีโอกาสติดดอยสูง แต่ระยะยาวขึ้นสุดท้ายก็สามารถทำกำไรจากเศรษฐกิจและตลาดหุ้นที่เติบโตต่อไปได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในทุกวิกฤตที่เกิดขึ้น ต่อให้ติดลบหนักแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นโอกาสในการลงทุนตามมาด้วยนั่นเอง มาถึงจุดนี้ครับ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลงทุน แต่มองว่าเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอะและไม่รู้ว่าจะไปเรียนรู้ ลงคอร์สหลักสูตรไหนดี ต้องนี่เลย จ่ายมาแสนหนึ่ง เดี๋ยว ช้าก่อน ประธานเหมียวไม่ได้จะมาขายคอร์สของตัวเอง หรือจะมาแนะนำหลักสูตรหลักหมื่นหลักแสนให้ไปโรงเรียนนะครับ เพราะตอนนี้ทางเซ็ตหรือว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาเปิดคอร์สออนไลน์แบบฟรีๆ ย้ำว่าฟรี มีชื่อแคมเปญว่า ยี่สิบเอ็ด Day Challenge เทรดหุ้นเป็น โครงการที่จะช่วยสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานให้คนที่ไม่รู้อะไรเลย ไปจนถึงทบทวนเทคนิคให้กับคนมีประสบการณ์มาบ้าง ทั้งเรื่องพื้นฐานการเงิน ไปจนถึงสามารถวิเคราะห์หุ้น วางกลยุทธ์ และบริหารพอร์ตการลงทุนของเราได้ เราลองมาไล่ดูหัวข้อที่เขาสอนในแต่ละวันนะครับ ตั้งแต่ Day หนึ่งเลย ที่น่าสนใจเพราะเขาไม่สอนเราเอาเงินไปซื้อหุ้น แต่มาค่อยๆสอนเรื่อง mindset หรือแนวคิดของเราก่อน ว่าถ้าอยากจะลงทุนให้สำเร็จในระยะยาว ต้องทำยังไง เช่น เข้าใจความโลภ ความกลัวของตัวเราเอง รู้จักยอมรับการขาดทุน ไปจนถึงการเข้าใจว่าในโลกนี้มันไม่แน่นอน เราไม่มีวันทำกำไรได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา เห็นปะ อันนี้มันเป็นจุดพื้นฐานที่หลายคนมองข้ามเลยนะ ยิ่งเรียนเนื้อหาก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่างในสัปดาห์ที่ สาม ก็จะเริ่มไปพูดถึงการเทรดหุ้นออนไลน์ การดู bid offer ของหุ้นแต่ละตัว การเรียนรู้การซื้อขายจะได้ไม่ต้องติดดอยหรือไม่ต้องขายหมู ไปจนถึงการวางแผน Money Management จัดการเงินลงทุนของเรา แบ่งเงินยังไง กระจายเงินยังไง ให้พอมั่นใจว่าพอร์ตของเราจะลงทุนได้ในระยะยาว โดยไม่มีปัญหาพอร์ตแตกหรือหมดตัวอะไรไปซะก่อน ซึ่งไล่จากรายชื่อหลักสูตรทั้ง ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว ส่วนตัวมองว่าเหมาะกับเป็นการปูพื้นฐานให้คนที่เข้าตลาดหุ้นใหม่ได้ดีเลย อ่ะ เห็นชื่อแคมเปญ ยี่สิบเอ็ด Day Challenge หลายคนอาจจะกลัวว่าไม่มีเวลาเรียนต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน แต่อย่าไปคิดมากครับ เพราะจริงๆ ชื่อหลักสูตรก็สื่อว่าเป็นแคมเปญที่สามารถเรียนจบได้ใน ยี่สิบเอ็ด วัน จากคนเล่นหุ้นไม่เป็นเปลี่ยนเป็นคนที่วิเคราะห์หุ้นได้ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาจะเรียนวันละนิดวันละหน่อย ค่อยๆดูเนื้อหาที่เราชอบ ค่อยๆเรียนไป ผ่านทั้งระบบ e-learning อินโฟกราฟิก บทความ และคลิปสั้นสรุปเนื้อหา คือต่อให้มีเวลาน้อย แค่วันละชั่วโมง ก็ค่อยๆเรียนไป ไม่ต้องจบภายใน ยี่สิบเอ็ด วันก็ได้อ้อพิเศษกว่านั้น แคมเปญที่จัดขึ้นในซีซั่นสองนี้ ยังเพิ่มผู้เชี่ยวชาญ หรือกูรูการลงทุนถึง หก คน มาจัดไลฟ์ให้เราได้พูดคุยสอบถามเรื่องที่สงสัยกันแบบสดๆด้วยนะ รายละเอียดถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นใครมาสอนบ้าง ก็ติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต อินเวสท์นาว ดอท คอม และ search คำว่า ยี่สิบเอ็ด Day ตามที่ขึ้นมาได้เลยนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับรองว่าจบคอร์สทุกคนจะเทรดหุ้นเป็นกันอย่างแน่นอน รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวประธานเหมียวแปะช่องทางของตลาดหลักทรัพย์เอาไว้ใต้คลิป บอกเลยว่าโครงการดีๆแบบนี้ต้องไม่พลาดกันนะครับ